ฏิบัติการของทหารนะคะกองกำลังผาเมืองไปปะทะกับขบวนการลำเลียงขนยาเสพติดรายใหญ่อีกครั้งนะคะได้ยึดยาบ้ากว่า 6 ล้านเม็ดในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปดูปฏิบัติการนี้กันค่ะกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกองกำลังผาเมืองร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรเชียงดาวและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุหลังจากเมื่อบ่ายเมื่อวานนี้นะคะเกิดการยิงปะทะกันระหว่างทหารหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดบริเวณบ้านป่าบงงามลีซอตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ก่อนที่คนร้ายค่ะจะหนีกลับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจากการตรวจสอบนะคะไปพบเป้กระสอบดัดแปลง30ใบถูกทิ้งไว้กระจัดกระจายอยู่ในที่เกิดเหตุภายในเป้แต่ละใบค่ะบรรจุยาบ้า 200,000 เม็ดรวมยาบ้าที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้กว่า 6 ล้านเม็ดเบื้องต้นเนี่ยไม่พบผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเชื่อว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดฉวยโอกาสนะคะในช่วงวันหยุดยาวพยายามที่จะลำเลียงยาบ้าเข้ามาในพื้นที่ตอนในของจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันหลายด้านเลยเนื่องจากเมื่อกลางดึกคืนก่อนก็เกิดการยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับขบวนการขนลำเลียงยาเสพติดแล้วก็สามารถที่จะตรวจยึดยาบ้าได้กว่า 200,000 เม็ดในพื้นที่บ้านขอบด้งตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ